ผมจะให้เราดูตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้นะครับ ยอดที่เราเคลมไปเมื่อกี้นะครับ ประมาณ 5,000 นะครับ นี่เลย การชำระเงินปกติในวันที่ 14 พฤษภาคม ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ ผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรีชาแนลนะครับ วันนี้นะครับก็จะมาสอนวิธีการหาเหรียญ Dogecoin ฟรีนะครับ ก็มีพี่คนนี้นะครับเขาได้ส่งเข้ามาทาง Inbox Fanpage นะครับ บอกว่ามีเว็บเคลมเหรียญ Dogecoin มาแนะนำนะครับ ก็มีลิงก์มาให้ มีข้อความบอกว่าใช้กระเป๋า Faucet Pay ในการเก็บ ตรงนี้ก็จะมาแนะนำต่อ นะครับ เพื่อที่จะส่งต่อให้กับเพื่อนๆคนที่ยังไม่รู้แล้วก็ยังไม่เคยทำนะครับเดี๋ยวเราไปลองดูนะครับว่าเว็บนี้มันเคลมได้จริงหรือเปล่านะครับ กดไปนะครับ กดเข้ามาแล้วนะครับ หน้าเว็บก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะครับ เขาบอกว่าต้องใช้กระเป๋า Faucet Pay ในการรับเหรียญนะครับ กระเป๋า Faucet Pay ก็คือตัวนี้นะครับ ใครที่ยังไม่ได้สมัคร Faucet Pay ไปสมัครให้เรียบร้อย วิธีการสมัครผมได้ทำคลิปวิดีโอสอนไปแล้วนะครับ ลองเข้าไปหาดูใน YouTube นะครับ หรือจะกดลิงก์ด้านล่างก็ได้นะครับ เข้าไปดูวิธีการสมัครนะครับผม โอเค ก่อนอื่นเลยเราไปเอาลิงก์กระเป๋าของ Dogecoin นะครับ เพื่อที่จะทำการรับเงินนะครับ กดไปที่คำว่าฝากหรือว่า Deposit นะครับ เมื่อเรากดมาแล้วนะครับ ผมก็จะขึ้นในส่วนของหน้าลิงก์ของแต่ละเหรียญเลย Dogecoin นะครับ ก็คือเหรียญนี้นะครับ กดไป การกดไปที่ลิงก์เนี่ยมันจะขึ้นคำว่า Copy นะครับ ก็คือ Copy เสร็จเรียบร้อยละ เราก็มาวางในเว็บนะครับ เนี่ยวางลงไปนะครับสำหรับเว็บนี้นะครับ มีชื่อว่า No Time Faucet นะครับผมก็คือการเรียกร้องหรือว่าการอ้างสิทธิ์นะครับ ในการเคลมเหรียญ Dogecoin เนี่ย0 นาทีนะครับ ก็คือไม่มีเวลาจำกัดนะครับ ไม่มีเวลานับถอยหลังนะครับ เราเคลมได้ต่อเนื่องนะครับ คุณสามารถเพิ่มระดับคุณภาพของคุณโดยการแนะนำผู้อื่นและส่งข้อความสั้นๆทุกวันนะครับ ระดับคุณภาพนะครับ รางวัลสำหรับการอ้างสิทธิ์1ครั้งนะครับ ต่ำนะครับ ผมก็คือขั้นต่ำเลยแบบต่ำๆเลยนะครับ อยู่ที่ประมาณ 5,000 นะครับผมประมาณ 5,000 นะเป็นหน่วยซาโตชินะครับ เป็นหน่วยนะครับผมไม่ใช่ 5,000 ด็อกนะครับผมเนี่ยดูตัวเลขดีๆนะดูศูนย์ดีๆนะครับ ปานกลางนะครับหมื่น ปานกลางเนี่ย150,000นะครับผมใหญ่เนี่ยก็คือ9ล้านนะครับผม ใหญ่มากนะครับก็คือ50ล้านนะครับผม 0.5 นะครับตามนี้เลยนะครับ วิธีการทำนะครับ เราคัดลอกลิงก์กระเป๋ามาแล้วนะ ให้เรานำมาวางลงในช่องนี้นะครับ นำลิงก์กระเป๋าวางลงไปนะครับผม วางลงไป เราวางลิงก์กระเป๋าลงไปเสร็จ จากนั้นนะครับผมให้เราทำการแก้ captcha นะครับ ตรงนี้เลย แก้ captcha เลือกรูปภาพไปนะครับ เครื่องบิน เขาจะให้เราทำ2ครั้งนะครับ โดยการแก้ captcha 2ครั้ง โอเค จากนั้นนะครับมาดูที่ข้อความนะครับ เป็นตัวเลขนะ7นะครับ อันไหนบวกกันแล้วได้ 7 อันไหนลบกันแล้วได้1นะครับ10นะครับ9นะครับ จากนั้นกดรับรางวัล เสร็จเรียบร้อยละ เราได้รับมาที่ 0.0005 ประมาณ 5,000 นะครับ ส่งไปยัง Faucet Pay ของเรานะครับ วิธีการเคลมต่อไปนะครับ ให้เราดูชื่อด้านบนนะครับ มันเขียนคำว่า no time faucet นะครับ ถ้าเป็นในมือถือก็ดูดีๆนะ ดูหัวข้อด้านบนกดไปนะครับ มันจะเด้งกลับมาหน้าแรกนะครับ ก็ลิงก์กระเป๋าเนี่ยเราไม่ต้องกรอกซ้ำนะครับ มันจะกรอกแล้วก็บันทึกไว้ให้ แก้ captcha เหมือนเดิมนะครับ ในมือถือเนี่ยโฆษณามันอาจจะเด้งบ่อยนะ เราต้องดูดีๆ แล้วก็ปิดโฆษณาดีๆนะครับ โอเคนี่ฮะ แก้ captcha เหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยละนะครับ มันเคลมได้เรื่อยๆนะครับ ก็รีบเข้ามาทำนะ รีบเข้ามาทำนะครับ ก่อนที่เว็บมันจะเคลมไม่ได้นะ ตรงนี้เนี่ยมันสามารถเคลมได้อยู่เหรียญ Dogecoin เนี่ยก็ ยังมีมูลค่าอยู่นะครับ อยู่ที่ประมาณ 15-16 บาทไทยต่อ 1 เหรียญนะครับ ใครที่อยากจะเก็บเหรียญ Dogecoin นะครับ ก็เข้ามาเก็บได้ฟรีนะครับ โดยที่เราไม่ต้องลงทุนนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางเลือกนะครับ ในการเก็บเหรียญฟรีนะ ใครคิดว่ามันได้น้อยนะครับ ก็ข้ามไปเลยนะครับ ไม่ต้องทำไปทำตัวอื่นแทนแล้วกันนะครับสำหรับสายฟรีก็ลุยได้เลยนะครับ เรามาดูที่ Faucet Pay นะครับ ที่เราได้เคลมไปเมื่อกี้ว่ามันเข้าหรือเปล่านะ เลื่อนลงมา ผมจะให้เราดูตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้นะครับ ยอดที่เราเคลมไปเมื่อกี้นะครับ ประมาณ 5,000 นะครับ นี่เลย การชำระเงินปกติในวันที่ 14 พฤษภาคม นะครับ ก็ชื่อเว็บชัดเจนนะครับ no time faucet นะครับ เรียกร้องทุก0วินาทีนะครับผมตามชื่อเว็บเลยนะครับ เคลมปุ๊บเงินเข้ากระเป๋าทันทีนะครับ อันนี้เป็นยอด Dogecoin ที่ผมมีอยู่นะครับ 87 Dogecoin นะครับผม อันนี้ก็สามารถทำได้ฟรีหลายๆเว็บไซต์นะครับ เก็บไปเรื่อยๆนะครับผม โอเคนะครับสำหรับเว็บนี้ก็ บอกได้เลยนะครับ รีบไปทำนะ ก่อนที่มันจะเคลมไม่ได้นะครับ ยังไงนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปนะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ